นี่คือหน้าห้องทำงานนะฮะหน้าสตูดิโอของผมก็จะดูรกๆหน่อยทุกคนดูสีดิสีนี่คือแบบลอกหมดแล้วอ่ะดูสภาพประตูเดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่าเป็นยังไงมาสามสองหนึ่ง ทะเดนเป็นไงเข้ามาเข้ามานี่เห็นป่ะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่าที่ทำงานของ Fizart VLOG เนี่ยเป็นยังไงนะฮะพาไปดูเบื้องหลังว่าผมใช้อะไรในการทำ YouTube บ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูห้องทำงานห้องนอนอะไรประมาณนี้ทุกคนนะอยากจะดูไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีแหละคนที่อยากดูถ้าใครอยากจะดูนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคือจริงๆอ่ะผมไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนนะแบบไม่เคยเลยอ่ะเพราะว่าผมไม่พร้อมอ่ะมันรกมากแต่ว่าตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วให้ดูได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนมา ไม่ใช่สี่ชั้นนี้แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นหอสาวๆทุกคนนะเห็นปะนี่คือหอสาวๆแบบเด็กนักเรียนมหาลัยมัธยมอะไรเงี้ยเวลาแบบเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมาจอดรถตรงนี้กันแล้วก็เด็กกลับโรงเรียนอ่ะทุกคนผมก็อยู่หน้าบ้านก็แบบ มีความสุข <laughs> นี่ทุกคนดูเห็นป่ะนี่คือหน้าห้องทำงานนะฮะหน้าสตูดิโอของผมก็จะดูรกๆหน่อยทุกคนดูสีดิสีนี่คือแบบลอกหมดแล้วอ่ะดูสภาพประตูประตูไม้แล้วก็แบบดูดิ สกปรกมาก <laughs> อายมากดูรถนี่ก็จอดทิ้งไว้แบบไม่ได้ใช้อ่ะทุกคนน่าจะเสียแล้วมั้งยังยังยังใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้แหละแต่แค่แบบไม่ไม่ไม่มีใครใช้ทุกคนดูใยแมงมุมนี่คือขึ้นเลยทุกคนดูสภาพหน้าห้องทำงานผมอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่าเป็นยังไงมาสามสองหนึ่ง ทะเดนเป็นไงเข้ามาเข้ามานี่เห็นป่ะนี่คือห้องทำงานของผมทุกคนผมเน้นโทนแบบสีดำอ่ะทุกคนมืดๆมาผมเปิดหน้าต่างก่อน สนิมก็ขึ้นหมดแล้วทุกคนสนิม โอเคตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงาน นะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานผมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของทีมงานหนึ่ง สอง สามก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าไม่มีทีมงานแค่ทำเผื่อไว้เฉยๆเผื่ออนาคตผมอาจจะจ้างทีมงานอะไรแบบช่วยตัดต่ออะไรเงี้ยผมก็มีพื้นที่ รองรับไว้แต่แค่ไม่มีตอนนี้ทำงานคนเดียวฮะตอนนี้แล้วก็จะมีเป็นพัดลมนะฮะยังไม่ใช่แอร์ทุกคนเพราะว่า ไม่มีเงิน <laughs> แล้วก็ดูนี่ไฮไลท์นี่ให้ดูไฟก่อน นี่เห็นป่ะมันจะมีหลายสีมากนะครับแล้วก็ดูดูไฟด้านบนคือเราจะใช้ไฟที่มันแบบสามารถเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวให้ดู ทุกคนดูนะเนี่ยเราปิดไหมพอเราเปิดใหม่ปุ๊บจะเป็นสีแบบสีแบบเนี้ย ปุ๊บอ่าอันนี้สำหรับตอนกลางคืนมันจะเป็นแบบถนอมสายตาประมาณเนี้ยมันมีหลายสีมากทุกคนสว่างมากสว่างน้อยอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเตียงนอนของผมทุกคนนะ ขนาดใหญ่แบบหกฟุตอะทุกคนผมได้มาในราคาที่แบบถูกมากนะเป็นราคาโรงงานอะทุกคนแบบถูกจริงๆเดี๋ยวจะค่อยบอกเท่าไหร่นะทุกคนนะส่วนตรงนี้นะฮะก็จะมีเป็นแบบหนังสือทุกคนนี่เป็น dictionary นะฮะทุกคนเห็นปะก็จะมีหนังสือแบบว่าเอาไว้จดคำศัพท์อะไรเงี้ยทุกคนนี่เห็นปะต้องพูดอังกฤษให้ได้ในสามเดือนนะฮะผมตั้งเป้าอยู่แล้วก็กำลังฝึกแล้วทุกคนตอนนี้วันละนิดคือผมกำลังมีแผนว่าจะไปที่ต่างประเทศนะฮะประเทศแบบตุรกีอะไรแบบนี้ทุกคนใช่ก็กำลังฝึกภาษาอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมทำ YouTube นะฮะก็โน้ตบุ๊กนะฮะเอาไว้ตัดต่อนะครับแล้วก็กล้อง นี่เป็นกล้อง Canon นะครับพักหลังไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าผมจะใช้ iPhone ถ่ายแทนนะฮะ iPhone ที่กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วก็มีไมค์ทุกคนนี่เป็นไมค์ ให้ดูนี่ที่ผมใช้อยู่เห็นปะเสียงมันดีมากนะครับชัดแจ๋วดีแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบอุปกรณ์แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะทุกคนใส่ทุกอย่างอ่ะอะไรที่แบบใส่ได้ก็ใส่ไปดูของก็แบบเนี้ยนี่ก็เป็นไฟ เห็นปะเวลาถ่ายคลิปอะไรจะได้สว่างหน่อย สายชาร์จแบตกล้องนะทุกอย่างก็คือจะอยู่ในนี้หมดนะฮะของผมไม่เยอะที่ทุกคนผมไม่ใช่แบบคนที่แบบมีอุปกรณ์เยอะนะบางคนทำ YouTube มีไฟมีกล้อง สองสาม ตัวผมมีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยเอาตรงคือไม่มีตังค์ซื้อทุกคนนะครับนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นรูปภาพที่ผมไปปริ้นมาเก็บไว้นะฮะเป็นเหมือนความฝันของผมอะคือทุกๆเช้าทุกคนผมตื่นมาเนี่ยผมจะมาดูไอ้เนี่ยคือเราจะเห็นไงเราจะซึมซับแบบว่าเออเราต้องสู้นะฮะเพื่อความฝันเหล่านี้นะฮะก็คืออะไรบ้างก็นี่ฮะสูงสุดก็คือการไปนครเมกกะทุกคนไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีแบบเงินจำนวนมากนะฮะทุกคนแล้วก็มีไปเที่ยวตุรกีไปเที่ยวที่สนามฟุตบอลเชลซีที่ผมชอบอะทุกคนแล้วก็มีโล่เงินมีนครเมกกะมีลอนดอนอะไรแบบนี้ทุกคนนี่คือความฝันนะฮะผมก็เลยปริ้นมาติดไว้นะฮะทุกคนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโต๊ะส่วนตัวผมหน่อยก็จะรกหน่อยทุกคนดูด้านล่างดิมีของเยอะเลย <laughs> อันนี้จะเป็นอัลกุรอานทุกคนเอ๊ะทำเป็นเล่นไปนะครับผมไว้อ่านนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยให้ดูให้ดูนี่ปลาละหมาดทุกคน <laughs> ก็ต้องมีฮะทุกคนมีไดโนเสาร์นี่ด้วย เห็นไหม ไดโนเสาร์หรือว่าจระเข้อะดูแบบแรกทุกคนคิดว่าเป็นอะไรจระเข้ใช่ป่ะแต่ว่าที่ป้ายตอนที่ผมซื้อมันเขียนว่าตุ๊กตาไดโนเสาร์ผมก็เลยไดโนเสาร์ก็ได้ผมซื้อมาเพราะผมชอบจระเข้ครับทุกคนสุดท้ายนี่ทุกคนให้ดูสิ่งที่พิเศษมากๆก็คือเตียงนี่ทุกคนดูเห็นป่ะ เป็นเตียงที่ผมสั่งมาจากเพจไฮดัสทุกคนดูเห็นไหมนี่ไฮดัส Bedding ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้ดูแล้วกันนะเผื่อว่าใครที่แบบกำลังมองหาเตียงเนี่ยสนใจก็ลองไปไปไปดูได้ทุกคนนะคือเราสามารถเลือกสีได้นะว่าจะเอาสีอะไรอ่ะเขามีสีให้เราเลือกเยอะมากเลยทุกคนนะเป็นแบบเยอะมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันอ่ะ เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามสบายเลยว่าเราจะเอาสีอะไร match กับสีอะไรอะไรคือมันแล้วแต่ตามสั่งอ่ะทุกคนโดยที่นอนนี้นะฮะเป็นที่นอนสปริงเสริมยางพาราทุกคนนะมีความนุ่มแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม้ที่เขาทำเตียงด้านล่างเนี่ยเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ ไม้คุณภาพดีทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีประกันด้วยห้าปีทุกคนราคา เจ็ดพัน กว่าๆเองอะแล้วแบบมีประกันห้าปีนี่คือแบบดีมากเลยนะคือเป็นชุดเซ็ตแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงคือมันถูกมากทุกคนถูกจริงๆนะต้องจับอะคือน่าจับจริงๆผมไปเห็นแวบแรกผมก็เออจัดมาเหมือนกันเนี่ยก็เลยมาบอกต่อทุกคนดีมากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดู แรกๆก็เหมือนจะเป็นห้องทำงานนะตอนนี้เป็นห้องนอนไปแล้วทุกคน <laughs> ก็ดีนะแบบทำงานเหนื่อยๆผมก็มาทิ้งตัวตรงนี้เลยทิ้งแบบนี้แหละทุกคน ก็ลองตามไปดูแล้วกันนะมีหลายสีหลายแบบให้เลือกจริงๆนะฮะก็อย่าลืมนะฮะถ้าไปซื้อแล้วอย่าอย่าลืมบอกว่าตามมาจากเพจ Fizart VLOG เลยนะเขาจะได้รู้ว่าแบบตามมาจากผมนะทุกคนเขาจะได้แบบสปอนเซอร์ผมบ้างโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวห้องนอนห้องทำงานสตูดิโอจะเรียกอะไรก็แล้วก็ได้หมดนะทุกคนคือมันทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะทำงานหรือว่าจะนอนอะไรทุกคนนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังทำความฝันอยู่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมก่อนหน้านี้นะผมก็แทบไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยผมก็เริ่มต้นด้วยการถ่ายกับมือถือกากๆทุกคนแล้วก็ตัดต่อก็กับมือถือกับร้านคอมอะไรแบบเนี้ยคือผมก็ไม่มีของตัวเองมาก่อนนะฮะก็วันเนี้ยผมก็ดีใจนะครับที่ผมมีห้องห้องนี้แล้วก็มีที่นอนสบายๆมีอุปกรณ์ในการทำคลิปมากมายทุกคนนะเอออยากจะเป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังมีความคิดมีความฝันว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับทุกคนสู้ๆครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนนี่อย่างน้อยก็มีสาระคลิปนี้ <laughs>